สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าครับ อยู่กับเบียร์น้อย ซอยตันครับ วันนี้มาพบมาพอครับ Cat 320B control โดยจานาที่ครับ เสาร์ของ วันที่7ครับเที่ยวแรกแหกมัน ตั้งรับล็อกกี้175ครับคุณครูเฮา จัดแบบไกลชิดครับ เจาะคู่ซ้ายครับผม งานถมแปลงครับ ประมาณ2งาน อ่ะเดี๋ยว ต้องไปเมืองมุมนี้นะครับพี่น้อง ขออนุญาตครับ มุมนี้ดีกว่าครับ ได้เห็นจานัทคอนโทรลนะครับ แอร์ธรรมศาสตร์ครับมือนี้ เดี๋ยวเฮ็ดทางครับผมเอาดินไปเฮ็ดทางกันครับเพราะว่า ทางนวมครับผม หรือว่านี่เกือบอยู่ครับรถผมเกือบอยู่ เกือบหลับแต่กลับมาได้พุ่นแล้ว อันนี้ก็เป็นบุญบังไฟความครับ บุญบังไฟแถวบ้านเดี๋ยวเอาดินแห้งไปใส่ถนนครับ เฮ็ดทางออกกันครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องน้อยๆของผมไม่ได้ครับผม ฝากเป็นกำลังใจครับ ให้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม ถ่ายให้พี่น้องมึง เรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะถ่ายลงสมือแล้วครับผมอัพสมือครับ ไปแล้วครับล็อกกี้เฮา175ครับไปแล้วไปเฮ็ดทางแล้ว มาครับ195 195ทั้งสองคันเลยครับคันนี้เครื่องเดียวกัน 6 HE 1 195แรงม้า คันหนึ่งล็อกกี้คันหนึ่งเดกาครับ ตักแรก เมืองระดับการเฮ็ดงาน บ่แพ้รถใหม่ก็ว่าได้ครับ เฮ็ดงานแบบ ยังฝืดฝาดอยู่ครับ ถึงจะเก่า กูก็ ยังมีไฟอยู่นะครับ กับแคท320เฮา เฮ็ดทางยักเขียวนี่ได้ <laughs> เฮ็ดทางยักเขียวครับ <laughs> ไงกรุ๊ปครับ ไงกรุ๊ป แอร์บ่มีบัดนี้ครับ เดี๋ยวเข้าบ้านไปเอาแมสให้อาจารย์นะครับ เดี๋ยวผมเตรียมรถกันครับพี่น้อง อ๋อ เต็มครับ 195 ครับ จารย์อาร์ตอัดเต็มคาราเบล เต็มกล่องครับ ไปพ่อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม